อย่างที่หนึ่งก็จะเป็น ออเดิร์ฟนะครับตอนนี้เราก็จะทำเลี้ยงพระเราต้องซีลนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็เป็น signature ของคุณฟุ้งเลยก็เป็น ยำหัวปลีนะครับ อย่างที่สามก็เป็น ปลากระพงตัวใหญ่ๆนะครับปลากระพงสามรสนะครับ อย่างที่สี่เราก็เป็นกระเพาะปลานะครับหน้าปู นี่ครับ สุดยอด และอย่างที่ห้าก็จะเป็นขาหมูเต็มขาใหญ่ๆนะครับมีคากิด้วย นะครับเราจะใส่อย่างนี้เลยทุกงานนะครับ อย่างที่หกนะครับ ก็จะเป็นต้มยำน้ำข้นนะครับเราใช้เห็ด ฟางกันเลยนะครับนี่ เห็ดฟางแล้วก็หมึกตัวใหญ่ๆหมึกกุ้งตัวใหญ่ๆ นะครับเป็นแช่บ๊วยเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่เจ็ดก็จะเป็นข้าวผัดหน้ากุ้ง นี่ครับ ยอดนี่ข้าวผัดนะครับ แล้วก็อย่างที่แปดก็เป็นเต้าหู้นมสดนะครับ นี่ครับ8อย่างนะครับแล้วก็จะมีของแถมเป็นข้าวเกรียบอีกหนึ่งอย่างสำหรับคนนะครับแต่นี่ของพระเราก็ไม่ได้จัดไปให้นะครับ ตอนนี้เลยครับโต๊ะนี้ราคา 1,800 นะครับ